แฟนต้าเป็นน้ำอัดลม แต่แฟนเราอะ เป็นเธอได้ปะ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
เฮ้ยบ้านไปไหนบ้านเดี๋ยวก่อนที่มันทำอะไรหนีไฟไปไหน
ก็ใช่ไงมันหนีไฟไง
อะไรแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไฟไหม้ไง
ไฟไหม้ที่ไหน
คือเมื่อกี้ในห้องครัวเว้ยมันเปิดเตาแก๊สแล้วไฟมันก็ผุดขึ้นมา ไอ้ระวังนะเว้ย ไอ้สึก
ครับ
คำนี้อ่านว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ นี่ รู้ยัง
เค้ก
ใช่ คำนี้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไร รู้ยัง
ขนมปัง
ใช่ แล้วคำนี้อ่ะอ่านว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ใช่ไหมเพื่อน
รู้แล้ว
ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ใช่ไหม
ว่าเป็นไรไม่รู้นั่งร้องไห้อยู่นั่นน่ะไปดูหน่อยเร็ว
จริงเหรอ เฮ้ยเอาว่านเป็นไร ว่านร้องไห้เป็นไร ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ไม่เจออ่ะ
หารถไม่เจอโอ้โหรถรุ่นอะไรวะสีอะไรเดี๋ยวช่วยหา
รถตู้
รถตู้แล้วสีอะไร
สีบอลเงิน
บอลเงินรถตู้สีบอลเงินโอ้โหแต่มึงหาไม่เจอได้ไงรถตู้คันเบลเลอร์เลยนะเว้ย รถตู้ไม่ใช่มอไซค์ มึงตลกแล้วเล่นเล่นเล่นตลกวะเนี่ยเอาหาวะเนี่ยเอาหาวะเนี่ยฮะ หาไม่เจอจริงเหรอเดี๋ยวช่วยหาไหนวะ โอ้โหว่าน โอ้โห
โอ้ยอยู่ไหนวะ
โอ้โห ว่านโอ้โห โอ้โห
Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.